กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู๋หลู พชรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำครับผมห้องพักที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับว่าเป็นแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเพื่อนเพื่อนทางบ้านอยากรู้อยากเห็นนะครับผมก็จะมารีวิวเลยครับห้องที่ผมอยู่นี่เอง ผมก็บอกว่าอยู่ที่นี่ก็ค่อนข้างอยู่ในเมืองเลยนะครับไม่ใช่แบบแบบบ้านนอกนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็มีสะดวกเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟตู้ป้าอะไรก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเราไปดูห้องของผมกันเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องกันแล้วนะครับเราจะไปดูห้องกันเลยนะครับ ตึกนี้ทั้งตึกนะครับมีเจ็ดชั้นนะครับผมซึ่งเราอยู่ชั้นสามนะครับเราเปิดเข้าไปเลยครับผม ในห้องนะครับเป็นห้องที่กว้างนะครับจะมีห้องสามห้องนอนนะครับแล้วก็สองห้องน้ำนะครับสองห้องน้ำนี่คือแยกกันนะครับห้องส้วมกับห้องอาบน้ำนะครับผม เดินเข้ามาในห้องนะครับก็จะมีนะครับผม ที่เก็บรองเท้านะครับซึ่งรองเท้าก็เห็นนะครับผมผมจะเรียกห้องนี้ว่าห้องซ่องนะครับผมซ่องที่ญี่ปุ่นนะครับ เราจะไปดูนะครับผมห้องสามห้องนอนแล้วก็เราจะไปดูห้องแรกกันเลยนะครับ ห้องแรกนี่คือห้องนอนของผมเอง แน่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 เป็นไงครับผมนี่คือห้องนอนของผมครับคือที่จริงตัวห้องมันมาแค่ตัวห้องเปล่าๆนะครับไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อันนี้แอร์ก็ต้องมาติดเองนะครับที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมเข้ากะครับ และแสงอาทิตย์มันส่องเข้ามาแสบตามากเลยครับก็เลยติดผ้าห่มนะครับบังไว้แล้วก็แอร์นี่ก็ซื้อมาติดเอง ราคาก็ สองหมื่น เยนนะครับเพราะว่าหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นนะครับเหมือนคุณไปนอนเล่นอยู่กลางทะเลทรายนะครับผม นี่ก็เป็นห้องที่ผมอยู่นะครับ ในห้องก็จะมีนะครับตู้เก็บที่นอนนะครับแต่ผมเอามาเก็บเสื้อผ้านะครับก็มีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เราจะไปดูห้องต่อไปกันเลยครับนั่นคือห้องน้ำนะครับหรือห้องอาบน้ำนะครับไปดูในห้องอาบน้ำเลยว่ามีอะไรบ้าง คือห้องอาบน้ำนะครับก็บอกแล้วมันไม่มีอะไรนะครับก็มีอ่างให้หนึ่งอัน แล้วก็ฝักบัวนะครับผม แล้วก็พัดลมระบายอากาศนะครับชิวๆแล้วก็จะปรับได้ทั้ง น้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับนี่ก็จะเป็นตัวปรับน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับนี่ครับ สี่สิบองศาเราก็หมุนขึ้นนะครับผมต่ำกว่านั้นเราก็หมุนมาแล้วก็จะเป็นฝักบัวกับ ปล่อยน้ำแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็เป็นบล็อกแล้วก็ฝักบัว นี่แบบนี้นะครับ แล้วในห้องนี้นะครับที่เขาแถมมาก็จะแถมมาด้วยเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องแล้วก็ อ่างล้างหน้าครับอ่างล้างหน้าก็เหมือนกันครับมีทั้งน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับนี่ก็น้ำร้อนนี่ก็น้ำเย็นนะครับผมผสมกันก็จะเป็นน้ำอุ่นนะครับ แต่ถ้าเราผสมกันเขาเรียกว่าผสมพันธุ์นะครับผม นี่ก็เป็นผมเองที่หล่อๆนะครับ ยืนให้ทุกคนงงตาแตกอยู่ตรงนี้ เราก็มาดูอีกห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับผม ห้องส้วมนั่นเองนะครับผมก็แปลกใจมากเลยนะครับ ห้องส้วมที่ญี่ปุ่นนะครับผม ผมเป็นคนอีสานนะครับ เกิดมาไม่เคย ที่จะไม่ล้างตูดเลยนะครับ เรามาอยู่ญี่ปุ่นเราไม่ได้ล้างตูดมานะครับ เราต้องใช้ทิชชู่เช็ดนะครับ แล้วแปลกใจมากนะครับ ที่ไม่มีที่ญี่ปุ่นไม่มีเครื่องฉีดล้างตูดนะครับผม ถ้าใครรู้ในข้อนี้ก็ บอกผมได้ครับ ผมจะได้รู้นะครับผม ก่อนจะเข้าไปห้องกินข้าวนะครับ มันจะมีประตูหนึ่งบานนะครับ เพื่อเก็บเสียงนะครับ ไปแยกกันนั่นเองนะครับ ไม่ให้ได้ยินเสียงข้างใน พอเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บก็จะกลายเป็นห้องกินข้าวครับ นี่คือห้องกินข้าวครับ แต่ก่อนมันจะมีโต๊ะกินข้าวนะครับ แต่พวกเราได้ย้ายออกไปแล้วครับ นี่ก็คือห้องกินข้าว ก็จะมีตารางทิ้งขยะนะครับ กลายเป็นห้องเก็บของไปนะครับ ตอนนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่ผม ซื้อมานะครับ ไม่รู้ซื้อทำส้มแบ่อะไรนะครับ ผม ไม่ได้คิดถึงตอน <laughs> ตอนกลับเลยนะครับ รกมากครับ ต่อไปนี่ก็เป็นส่วนทำอาหารครับ นี่ครับผม ในส่วนนี้นะครับ ผมทางห้องก็จะมีให้เลย ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ที่เก็บของหรือว่าพัดลมอะไรเขาก็จะมีให้เราหมดเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ ซิงค์ล้างจานเตาแก๊สเตาอะไรครับ ผมเขาก็มีมาให้นะครับ แต่ถังขยะเราต้องซื้อเองแปลกไหม มีที่ทำความสะอาดให้แต่ถังขยะเราต้องซื้อเอง โต๊ะเราก็ต้องซื้อเองนะครับผม เย็ดเข้แม่งแปลกมากนะครับผม ต่อไปก็จะมาดูอีกสองห้องนอนครับ เราต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะครับผม Hello what's up Hello what's up เปิด เราจะเป็นการรีวิวห้องนอนอีกอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่คือเจ้าของนะครับโบกมือใส่กล้องหน่อยครับผม โบกมือใส่
ซ่องหยังซ่องดูฮี
เอ้ย YouTube ครับลง YouTube เออ นี่เป็นห้องนะครับผม ห้องเป็นห้องเปล่าๆไม่มีอะไรเราต้องซื้อของเข้ามานะครับ ทั้งหมดนี่ซื้อของคุณใช้ทั้งหมดกี่บาทแล้วครับ
โอ้หามหาหมื่น
ห้าหมื่นกว่าแล้วนะครับผมแค่เตียงนี่ก็แบกไปแล้วครับผมดูห้องผมยังไม่มีเตียงนะครับผม แล้วก็มาดูหลังหลังหลังบ้านเลยก็จะมีที่ตากผ้านะครับ ดูวิวครับผม
หลังบ้าน
ผมจะบอกให้นะครับ ห้องที่ผมอยู่นี่คือ โคตรแพงครับผม แพงเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาเฉลยท้ายคลิปนะครับ แล้วเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันเลยนะครับผม ห้องนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ กว้างนะครับ แต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย เราต้องซื้อเองหมด แต่เรามาดูอีกห้องนี้จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับ ก็คือเปิดประตูได้ครับ เรามาเปิดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีพี่เขานั่งตหมออยู่นะครับผม นี่ก็จะมีแอร์นะครับโบกมือใส่กล้องหน่อยครับโบกมือใส่กล้องหน่อยครับ ติดตามได้นะครับ ฟุกกะล่อนนะ ฟุกกะล่อนครับ นี่ก็คือห้องมีแอร์ ข้อดีของห้องนี้คือมีแอร์นะครับ แล้วก็เป็นพื้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยๆครับผม พี่แกก็จะคลั่งไคล้นารูโตะนิดนึงนะครับผม แล้วผมบอกเลยว่าห้องที่นี่แพงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยครับว่าห้องนี้เป็นยังไง นี่ก็คือก่อนจะไปเดี๋ยวดูนี่ก่อน นี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นของทั้งห้องนะครับ เราสามารถปรับปรับหรือลดได้นะครับ แล้วก็ปิดเปิดนะครับ เออ สบายมากนะครับผมเวลาอาบน้ำเรามากดตรงนี้ครับ ไม่ต้องเดินเข้าไปแต่ถ้าหน้าหนาวนะครับ เราไม่มาเปิดตรงนี้คือคุณอาบน้ำเย็นนะครับ ผมบอกเลย ตอนนี้ผมก็จะเซตอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบเจ็ด องศานะครับผม สะดวกมาก แล้วก็นี่เลยลืมไปเลยนี่ มี Wi-Fi ให้นะครับ แล้วก็สายแลนนะครับผม อืม ถามว่าเน็ตแรงไหม ผมก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยก็เหมือนเต่าสองตัวที่วิ่งแข่งกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวสุดท้ายนะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆรอฟังกันได้เลยนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆผมจะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับ ว่าห้องที่ผมอยู่นี่คือมันราคาเท่าไหร่นะครับผม คือผมไม่อยากจะพูดนะครับ คือมันมันเป็นราคาที่แบบ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาจ่ายไหวนะครับ คือราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเยนนะครับ ใช่แล้วเพื่อนๆมันมันฟังไม่ผิดนะครับ มันเป็นมันเป็นราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเยนจริงๆนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามหมื่นนะครับ ห้องหนึ่งหารสาม แล้วแล้วแล้วเราอยู่ที่นี่สามคนใช่ไหมแสนแสนหนึ่งแสนสองหมื่นใช่ไหมก็จะตกคนละสี่หมื่นเยนนะครับ เรารวมค่าภาษีค่าอะไรแล้วครับ ก็จะตกคนละแปดหมื่นเยนนะครับ คิดดูนะครับ เดือนหนึ่งพวกผมเสียเดือนละแปดหมื่นเยนนะครับ และแค่ค่าห้องเฉยๆนี่ก็คือสี่หมื่นเยนนะคิดดูครับผม คือห้องที่แพงมากนะครับผม และนี่ก็เป็นการใช้ชีวิตของการที่อยู่ญี่ปุ่น ผมอยากมารีวิวนะครับ แล้วรวมค่าน้ำค่าไฟนี่ก็คือมันรวมด้วยนะครับกับค่าห้องนะครับ อืม แพงมากครับผม ไหนจะค่าห้องไม่พอค่าเหล้าอีกนะแพงกว่าค่าห้องอีกครับ ค่าเหล้าแต่ละเดือนนี่ครับผม นี่ก็เป็นที่คลิปที่ผมแบบอยากมานำเสนอให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้นะครับว่าการอยู่ญี่ปุ่นนี่ห้องมันเป็นแบบไหนน่าอยู่ไหม ห้องมันสะดวกสบายเป็นระเบียบไหม คือสะดวกสบายมากนะครับ และที่สำคัญคือกลางคืนเงียบมาก ผมนึกว่าผมอยู่ป่าช้าครับหนึ่งทุ่มเดินออกไปแล้วคุณไม่มีเสียงอะไรเลยนะ หนึ่งทุ่มเดินออกไปนี่ เรื่องจริงครับผม และเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ งั้นเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย